ทำนายฝันตอน ฝันว่าถูกหมากัดมือ ถ้าฝันว่าถูกหมากัดมือ หมายความว่าคุณกำลังถูกคนครอบงำและบงการชีวิต โดยที่คุณเองก็ยินยอมให้พวกเขาทำเช่นนั้น เนื่องจากคนที่ว่ามีสถานะหรือมีประสบการณ์มากกว่าคุณ รวมถึงคุณกลัวผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังลุกขึ้นสู้กับอีกฝ่าย ทำให้คุณก้มหน้ายอมรับการตัดสินใจของพวกเขาโดยไม่ขัดขืน แม้ในใจจะอึดอัดอย่างมาก ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ และกลายเป็นคนลังเล ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กลายเป็นเพียงหุ่นที่อีกฝ่ายชักจูงได้ตามต้องการ นอกจากนี้การฝันว่าถูกหมากัดยังอาจหมายถึงการถูกคนทำร้ายทางคำพูด พวกเขาเหล่านั้นจงใจใช้คำพูดแย่ๆเพื่อควบคุมให้คุณทำตามที่พวกเขาต้องการ หรือเอาความรู้สึกไม่ดีต่างๆที่พบเจอในชีวิตมาลงที่คุณ เพราะมองว่าคุณรังแกได้ง่าย ไม่กล้าที่จะยืนหยัดหรือสู้กลับ จึงกลายเป็นกระสอบทราย เป็นที่ระบายอารมณ์ของคนเหล่านั้นได้ดี